สวัสดีครับผมพบกับ Nut Card Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาอยู่ในช่วง Nut Card Unbox นะครับก็จะเป็นโปเกมอนชุดการผงาดของผู้ไร้พ่ายนะครับผมจะเป็นหน้ากล่องแบบนี้เลยที่จะมีโปเกมอนของแก๊งร็อกเก็ตชิโรนะแล้วก็ฮิบิกิรวมถึงเปปเปอร์แล้วก็คาซุมิด้วยนะครับผมมีหลายตัวมากเลยแล้วก็การ์ดเด็ดๆในชุดนี้นะครับผมมีหลายใบมากๆก็จะมี Ho-Oh ของฮิบิกิบาคุฟุนของฮิบิกิแล้วก็โกดักลาปาของคาซุมินะครับผมรวมไปถึงกาเบียสของชิโรนะนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นมิวทูของแก๊งร็อกเก็ตเรามาดูกันว่าในกล่องนี้เปิดแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเท่มากๆหนึ่งซองประกอบไปด้วยสามสิบแพ็คนะครับเหมือนเดิม แล้วก็หนึ่งแพ็คมีห้าใบโอ้ซองสวย ขอบจะเป็นสีม่วงนะครับผม นี่อย่างนี้เลย ไม่ได้เอากรรไกรมามาดูกันเลยว่าเราจะได้การ์ด ที่แพงที่สุดในชุดนี้หรือไม่ เช่นมิวทูของแก๊งร็อกเก็ตนะครับ ซองแรก โอ้ได้ อาร์ ใบแรกแล้วนะครับผมจะเป็นยามิคาราสึของแก๊งร็อกเก็ตนะครับผม ยืนคู่กับอาเทนาเนาะอาเทเรีย แล้วก็พลังงานแก๊งร็อกเก็ตบอกเลยพลังงานใบนี้เก่งมากๆเพราะว่ามัน มีพลังงานสองลูก ในหนึ่งใบก็เหมือน double พลังงานนั่นแหละ แต่ว่ามีสองสีก็เป็นธาตุพลังจิตกับธาตุมืด ต่อไป เมลิป โอเค อันนี้ของเปปเปอร์ <laughs> เปปเปอร์มีตัวนี้ด้วยเหรออะไรอะลิคูคูลาเกะ บอกเลยชุดนี้มีหลายใบน่าสะสมมากๆแล้ว ผมชอบมากเลยกับ art special art นะครับ SAR ของกาเบียชิโรนะ เท่มากๆ นิโน อ่า double rare ใบแรกมาแล้วนะครับผมโห center ดีมากเลย <laughs> ฮัตจีระ อ่าเวลาเราได้การ์ดดีๆนะครับผมอย่าลืมนะใส่ซองใส่การ์ดด้วยทางเราก็ใส่ซองใส่การ์ดของร้านนัดการ์ดเก้าสิบไมครอนนะครับผมเป็น ใส่แล้วไม่ดูดฟอยล์อ่า ใส่แล้วก็ไม่แน่นการ์ดจนเกินไปด้วยเป็นซองที่ดีมากๆนะครับผมใส่ง่ายๆ นี่ใส่ไปเลย ต่อไป ไม่มีกรรไกรเรายากไง ฮิโนอาราชิตัวนี้ก็ชอบมากเลยนะ starter gen สองน่ารักมากๆเลยร่างสามก็เท่ด้วย อาเทนาใบนี้เก่งมากๆบอกว่าถ้าบนสนามของเรามีแต่โปเกมอนแก๊งร็อกเก็ตจะจั่วบนมือให้เป็นแปดใบเลยเป็นใบโจทย์ที่ดีมากๆ ชุบ โรตอมเหมือนว่ามี deck แบบโรตอมโรตอมอะไรนะ เหมือนว่าเหมือนจะมีแบบ deck โรตอมที่มันใส่ทุกธาตุเลยที่มันมีโรตอมไฟฟ้าโรตอมไฟโรตอมพืชอะไรอย่างเงี้ยต่อไปโอ้โหคอยคิงของคาซึมิ หัวแรกมาแล้ว แลนซ์ของแก๊งร็อกเก็ต ลุยไปต่อปึ๊บ มิโลคารอส แล้วก็ Receiver ของแก๊งร็อกเก็ตใบนี้ก็เก่งเหมือนกัน search การ์ด support แก๊งร็อกเก็ตได้หนึ่งใบ โลลาปาร์คของคาซึมิ เอ อาร์ ที่อยากได้ก็คือบาคุฟุนของฮิบิกิเพราะว่าเท่มาก ได้เป็นอ่าได้กาเบียด้วย ใบนี้เก่งมากๆติดหนึ่งจี้ตีหนึ่งร้อย ติดสองจี้ตีสองร้อยหกสิบ ท่าแรกก็เก่งแล้วตีแล้วจั่วการ์ดบนมือให้เป็นหกใบ อพอลโล ได้ support ยังไม่ซ้ำ เราจะได้ double hit หรือเปล่า เฮ้ย ตัวนี้เท่นะเนี่ย เฮ้ย เอส เอ อาร์ ออก เป็นโคแบทโอ้ ออกแล้วนะครับ ใช่ โอ้ ดูไม่ออกเลยเนี่ยว่าเป็น เอส เอ อาร์ เท่มากๆอะสวยเลย แล้วใบนี้ก็เก่งมากๆด้วย ตีแล้วเอาตัวเองขึ้นมือ แล้วก็ตอนลงมาวางสองตัวนับ damage ใส่โปเกมอนสองตัวแบบเล่นคู่กับโดราเพาอะ แล้วก็โหได้ได้ของดีๆเราก็อย่าลืมนะ มี top loader ด้วย กันการ์ดโดนกระแทก โดนหักมุม แล้วก็ทำให้การ์ดไม่เป็นรอย เอ้ยทำให้การ์ดไม่งอ นี่ใส่อย่างนี้เลยอุ๊บ โหสวยจริง สวยจริง ออกมาแล้วนะ เราจะได้เบิ้ลหรือเปล่า รอด ใบนี้ถือว่าใช้ได้ นำไปเล่นได้จริงๆ ดูซิ ไปต่อไป ได้ เอ อาร์ บาคุฟุนเราก็รอดแล้ว โกดักก็ได้ ยังไม่ออกเลย ตัวนี้ตีทิ้งมืออุ้ย เอ อาร์ ใบที่สองมาแล้วบาชาโม เหลืออีกใบหนึ่ง โหยังเปิดไม่ถึงครึ่งบล็อกเลย มีอะไรให้ลุ้นเนี่ย ปกติมันจะมาตอนท้ายๆตลอดไงอันนี้รีบเกิน โดน
เฮ้ยเผื่อเบิ้ลไงเผื่อเบิ้ล
หรือเบิ้ลทองไปเลย
เบิ้ลทองเอ้ยเอ้ย
เบิ้ล เอส เอ อาร์ ได้ไหมแบบได้ เอส เอ อาร์ สองใบ
เราต้องตื่นก่อนถ้างั้น
เฮ้ยตัวนี้น่ารักอะพี่จู มันกิรัส โอ้โหแรเพิ่งได้สองใบเองอะ เดวิล นี่โกดังน่ารักเลย นี่ เก่งมากๆเลยนะบอกเอาตัวเองกลับใต้ deck แล้วทิ้งการ์ดมันบอกว่าถ้าโปเกมอนนี้อยู่บน bench ใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเราทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากด้านล่างสำหรับฝ่ายเราเอาการ์ดนี้ไปไว้ top deck อ่า stack กันได้ด้วยแบบมีสี่ตัวก็เอาตัวนี้โปะไปเล่นคู่กับเกราดอส damage เยอะ เออ เฮ้ยเบิร์นบาว ไอโมโด เฮลกาอ่ายังไม่ออก เหมือนว่าเราจะได้โปเกมอนของแก๊งล็อกเก็ตซะส่วนใหญ่นะ ชึบ stadium ยังไม่มาเลยหอคอย อ้าวพูดถึงก็มาเลย <laughs> ลบอาบีของโปเกมอนใส เก่งมากๆเลยนะใบเนี้ย ลบพีเจียนลบโยรุโนสุกุได้นะ เค้กคิงก็ได้นะเค้กคิง อี เอ็กซ์ เซราโอล่าได้การผจญภัยของฮิบิกิอีกแล้ว ต้องหาสี่ใบถ้าจะเล่น deck นี้ เพราะว่า การ์ด support ใบนี้มันช่วยเพิ่ม damage ให้กับโปเกมอนได้ อ่ากาไบใบนี้ก็เก่งนะ search โปเกมอนของชิระหนึ่งใบขึ้นมือได้ อ่าได้ร่างสองแล้ว โกลแบท ลงมาวางตัวนับ damage ระเบิดก็เก่งนะ เห็นเขาใส่ใบนี้แล้วจะใส่คู่กับลิงด้วยมันทำให้ลิงโดนโดนตัวเองก็ไม่เจ็บ โดนอีกฝ่ายก็โคตรเจ็บพอโดนใส่ตัวเองก็เอาลิงย้าย แมงมุมก็ยังไม่ได้เลยนะเนี่ยหายากเหมือนกันนะ เฮ้ยเลจีล็อกมาแล้ว double rare ใบที่สามของเรา เลจิล็อกทำเป็นโปเกมอนมีกฎหลายใบมากเลยนะแต่ยังไม่เห็นตัวอื่นเลย ลาปาส อ๋อได้ receiver ด้วยเริ่มได้ซ้ำแล้วแต่ได้ใบนี้มาก็โอเคนะ อืมเพราะว่ามันจำเป็นต้องใส่สีถ้าจะเล่น deck ของแก๊งล็อกเก็ต เฮ้ย เอ อาร์ อู้ได้โกดักด้วย อู้ โชคดี โหใบนี้ ทั้งภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษแพงมากๆอ่ะ สวย ไทยก็น่าจะแพงเหมือนกันนะ เพราะมันเป็นใบเล่นสำหรับ deck นี้เลยนะ deck ของคาซึมิ
รอดเฉยเลย
ต้องใส่สี่ใบ มันจะรอดกว่านี้ถ้าเราได้ เอส อาร์ บวกบวกอีกใบหนึ่ง <laughs> อพอลโล เริ่มได้ซ้ำแล้ว โอ้ ลุยไปยาวๆ เออโรเซตใบนี้ buff โปเกมอนของชิโรนะได้ เพิ่ม damage สามสิบ มีสามตัวก็บวก เก้าสิบ <laughs> โหด เพราะว่ามัน stack กันได้ มันไม่เหมือนกับคาบิกอนของโฮป แต่ว่าต้องแปลงร่าง อ่า ได้ซาฮากิแห่งแก๊งล็อกเก็ตด้วย ก็คือกุสมาในบ้านนั่นแหละ แต่ใช้กับโปเกมอนของแก๊งล็อกเก็ตอย่างเดียว ต่อไป เก่งอยู่นะ ลุยเซล อุโซกิของฮิบิกิ ฟรีเซอร์ อ่ะ ใกล้ครบแล้ว หัวแร่ได้ห้า ฟรีเซอร์ก็เก่งนะ ต้องติด deck ไว้ไว้หนึ่งเนี่ย เนี่ยโรตอมธาตุไฟ เนส มาแล้ว เนี่ยโรงงานของแก๊งล็อกเก็ตใบนี้ก็เก่ง เวลาใช้ support ของแก๊งล็อกเก็ตเราจะได้จั่วการ์ดเพิ่มสองใบ โอ้ใช้คู่อาเทนาจั่วสิบ โหดเกิน stadium ของชุดนี้ดีหมดเลยนะ เอส อาร์ ใบที่สองมีไหม เอาได้แบงค์มาราชีด้วย อันนี้จะเลือกการผจญภัยของฮิบิกิขึ้นมือ หา support ชุบชุบ เหลือสามซอง ปึ๊บ ปึ๊บ เอส อาร์ ไม่ใช่ ขี้เถ้าศักดิ์สิทธิ์ เลือกโปเกมอนสูงสุดห้าใบจากตำแหน่งที่การ์ดแล้วเอากลับเข้า deck แล้วสับ ใบนี้มันเหมาะกับเล่น deck ของคาซึมิแล้วเนี่ย เวลาโดนโม่เสร็จก็เอากลับ เก่งตอน late game แบบเห็นได้ชัด หัวแรกแกลาดอสมาแล้ว ตัวนี้แหละเก่งมากๆ ติดแค่จี้เดียวทำ damage ได้มหาศาล บอกว่านำการ์ดเจ็ดใบบนสุด ลงที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด damage เพิ่ม เจ็ดสิบ ตามโปเกมอนของคาซิมิที่ถูกทิ้งด้วยวิธีนี้ เล่นคู่กับโกดัก ถ้ามีโกดักสี่ตัวก็ทำ damage ได้แล้วแหละ ยี่สิบสี่ ต่อไปจะเป็น เอส อาร์ หรือไม่ อ่า หัวแรครับ ไม่เบิ้ลนะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ unbox ชุดการผงาดผู้ไร้พ่ายนะครับ บอกเลยว่าการ์ดสวยเยอะมากๆเลย ถ้าใครที่แบบสนใจอยากเปิดบล็อกการผงาดผู้ไร้พ่ายนี้นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางนะครับ ที่ร้านนัดการ์ดได้เลย